นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องร้านกาแฟท่านผู้ฟัง เคยมีคนประมาณกันว่าในอิตาลีเนี่ยน่าจะมีร้านกาแฟอยู่อย่างน้อยก็ 200,000 ร้าน มันปะปนอยู่กับตึกเก่าแก่แล้วก็ถนนปูอิฐ ที่เป็น location อันสวยงาม แล้วก็แสนโรแมนติกของหนังรักเป็นพันเป็นหมื่นเรื่องที่มาอาศัยถ่ายทำกัน ส่วนใหญ่ของร้านกาแฟเหล่านี้ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอิตาลีแล้วก็จะดูชุกชุมละลานตายิ่งขึ้น เมื่อผ่านไปในแถบมิลานซึ่งเป็นศูนย์กลางแฟชั่นแล้วก็งานออกแบบของโลก ภาพที่เกิดขึ้นแก่สายตาอาคันตุกะผู้มาเยือนคือในทุกๆวัน จะมีชาวอิตาเลียน หลบจากงานการอันทับถมเพื่อมาปล่อยอารมณ์ให้ล่องลอยไปกับกาแฟอุ่นๆถ้วยโปรดในมือกันวันหนึ่งหลายครั้ง สิ่งที่ครองใจบรรดาผู้เสพกาแฟ ไม่ใช่แค่ร้านประจำที่รู้ใจในรสชาติ แต่ว่ายังรวมถึงความแตกต่างที่เกิดขึ้นจากน้ำหนักมือของคนชง การคัดเลือกเมล็ดกาแฟที่พิถีพิถันการคั่วบดอย่างถูกต้องตามหลักการที่เป็นมรดกตกทอดสูตรใครสูตรมัน การเก็บรักษาวัตถุดิบอย่างถูกวิธีและข้อสำคัญที่สุดก็คือ กลิ่นและรส อันเป็นสารัตถะของเครื่องดื่มสีดำข้นคลักที่หอมสะท้านเข้าไปถึงหัวใจของคอกาแฟทั้งหลาย โฮเวิร์ดชูล หนุ่มอเมริกันเจ้าของบริษัทขายเครื่องครัว เป็นคนที่ไปเห็นภาพนี้ในอิตาลีแล้วเหมือนต้องมนต์สะกด เขาประทับใจกับมันจนรู้สึกราวกับว่าโลกที่เคยหมุนเหวี่ยงรอบตัวอย่างรวดเร็วค่อยๆเคลื่อนไหวช้าลง เพราะว่าภาพของผู้คนที่หัวเราะและยิ้มทักทายกันระหว่างนั่งละเลียดอารมณ์ ตอนที่ประคองถ้วยกาแฟในมือเนี่ยแถมทางร้านยังมีเก้าอี้บางตาเหมือนกับไม่เสียดายว่าจะทำให้ลูกค้าเข้าร้านน้อยลง บางร้านก็มีดนตรีที่เข้ากันได้ดีกับการตกแต่งด้วยสิ่งละอันพันละน้อยจนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในขณะที่เจ้าของร้านก็แวะเวียนเดินรับออเดอร์ลูกค้าเหมือนกับเพื่อนสนิทที่คอยถามไถ่แขกที่มาเที่ยวบ้าน ในนาทีนั้นเองชูลก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังนั่งเล่นอยู่ในสวนหลังบ้านของใครสักคน โดยมีเจ้าของบ้านชงกาแฟมาเสิร์ฟให้ อย่างใส่ใจถามไถ่คนดื่ม ทุกถ้วยถูกปรุงขึ้นตามความต้องการของแขกผู้มาเยี่ยมบ้านอย่างพิถีพิถัน ช่างห่างไกลกับท่วงทำนองในการดื่มกาแฟของคนที่ทางบ้านเขาคือซีแอตเทิล เขาก็เลยเกิดความคิดที่จะสร้างร้านกาแฟแบบที่เห็นในอิตาลีให้เป็นเหมือนสถานที่ที่ผู้คนจะนัดพบปะสังสรรค์พูดคุยกันได้อย่างสบายใจ เป็นที่นัดพบเป็นที่แวะพักผ่อนก่อนที่จะกลับไปผจญศึกหนักของหน้าที่การงาน แล้วก็เป็นสถานที่อันผ่อนคลาย ยามที่ใครสักคนคิดจะหลบหนีความวุ่นวายของโลกข้างนอก ชูนตื่นเต้นกับมันจนถึงขั้นหลงไหลแล้วก็ฝันไกลถึงขนาดว่า อยากจะเปลี่ยนวัฒนธรรมการดื่มกาแฟของคนอเมริกันที่คุ้นชินแต่กับกาแฟสำเร็จรูป โดยไม่คิดว่าการดื่มกาแฟเนี่ยจะเป็นอะไรมากไปกว่าคาเฟอีนอุ่นๆสักถ้วยหนึ่งแค่นั้น เขากระตือรือร้นถึงขนาดกลับไปลาออกจากงานเดิมที่ตัวทำอยู่ นั่นหมายถึงการละทิ้งเงินรายได้ปีละ 75,000 เหรียญ ทุกคนส่ายหน้าเมื่อได้ยินและบอกว่าเขากำลังคิดพิเรน แล้วก็บอกว่า ร้านกาแฟน่ะไม่ใช่ธุรกิจที่จะมีวันเติบโตไปได้ถึงไหนหรอก ไม่ช้าก็เจ๊ง ชูลต้องวิ่งเต้นทาบทามนักลงทุนทั้งหลาย ว่ามีใครจะลงทุนร่วมกับเขาบ้าง คนที่เขาไปพบเนี่ยทั้งหมด242ราย บอกปฏิเสธถึง217ราย คนส่วนใหญ่ไม่สนใจไอเดียนี้พร้อมกับกล่าวว่า ไม่มีใครเขาอยากจะไปนั่งแช่อยู่ที่ร้านกาแฟหรอก แต่ในที่สุดร้านแรกที่ชูลผลักดันจนสำเร็จ ใช้ชื่อว่า Geomail ตั้งอยู่ใกล้กับทางเข้าของตึกที่สูงที่สุดในซีแอตเทิล ใช้การตกแต่งสไตล์อิตาลี รวมถึงใช้ภาษาอิตาเลียนในเมนูด้วย มีการเปิดเพลงโอเปร่าและสร้างเอกลักษณ์ด้วยบุคลิกกับการแต่งกายของพนักงาน เพียงก้าวแรกก็เจอปัญหาจนแทบรับมือไม่ทันเช่น ลูกค้าไม่คุ้นเคยกับร้านกาแฟที่มีตัวเลือกมากมายขนาดนั้น แถมคนที่มาเป็นครั้งแรกมักจะไม่มีความรู้ในเรื่องของกาแฟก็ทำให้ตัดสินใจยากมองว่าสับสนแล้วก็แพงแล้วในที่สุดก็ไม่ซื้อ นอกจากนี้อุปสรรคใหญ่ของชูลก็คือเขาเล็งที่จะซื้อกิจการของสตาร์บัคซึ่งตอนแรกเป็นเพียงกิจการเล็กๆขายปลีกเกี่ยวกับกาแฟ ที่มีไม่กี่สาขาในซีแอตเทิล แต่ว่าคราวนี้ยิ่งไม่มีใครยอมเอาด้วยกับเขา จนเขาต้องดิ้นรนหาเงินมาซื้อกิจการของสตาร์บัคไว้ตามลำพัง แล้วก็ควบรวมมันเข้ากับร้าน Geomel ที่เขาเปิดมาก่อน ซึ่งนั่นทำให้ช่วงแรกของสตาร์บัคไม่มีเงินเหลือพอที่จะทำโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์เลย สิ่งที่ชูนทำได้จึงมีเพียงการชงกาแฟทุกถ้วยด้วยใจ โดยคัดสรรแต่เมล็ดกาแฟอาราบิก้าชั้นดีแล้วก็นำมาผ่านกระบวนการต่างๆรวมถึงการเติมรสชาติเพื่อสร้างความแตกต่างให้ลูกค้ารู้สึก จนอดไม่ได้ที่จะนำไปเปรียบเทียบกับกาแฟตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่ลูกค้าคุ้นเคย ความสดใหม่ของเมล็ดกาแฟความพิถีพิถันตั้งแต่กระบวนการผลิต การเลือกใช้เครื่องชงที่มีแรงดันไอน้ำที่ถูกต้อง และอุณหภูมิที่เหมาะเจาะ และการที่มีบาริสต้าพร้อมฝีมือที่แพรวๆคอยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกาแฟแก่ลูกค้า รวมทั้งการสร้างความซื่อสัตย์ในเรื่องของคุณภาพแบบถ้วยต่อถ้วย กลายเป็นภาพลักษณ์ที่โดดเด่นของร้านกาแฟแห่งนี้จนลูกค้าต้องบอกกันชนิดปากต่อปาก แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้สตาร์บัคมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนทั้งโลก และก็ขยายสาขาไป จนมีร้านทั้งหมดมากกว่า 7,000 ร้านทั่วโลกกลายเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับเจ้าของแบบก้าวกระโดดในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปี โดยประเมินว่าสินทรัพย์สุทธิของชูลน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ความสำเร็จของ Starbucks กลายเป็นต้นแบบของธุรกิจที่เป็นกรณีศึกษา มีคนถามเขาอยู่เสมอว่าเขาสร้างแบรนด์เล็กๆให้กลายเป็นธุรกิจหมื่นล้านได้อย่างไร นักข่าวเรียก Starbucks ในยุคเริ่มต้นว่าก็แค่ร้านกาแฟ แล้วทำไมถึงได้ประสบความสำเร็จมากมายนักชุนตอบคำถามนี้หลายครั้งด้วยคำตอบเดียวกันเสมอว่า ใครบอกคุณว่าผมทำธุรกิจร้านกาแฟ กาแฟแค่นำทุกคนให้มาอยู่ร่วมกัน คนต่างหากเป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมาโดยตลอด หัวใจสำคัญของธุรกิจนี้อยู่ที่ความเป็นมนุษย์และปรัชญาของสตาร์บัคก็คือ เราไม่ได้อยู่ในธุรกิจกาแฟที่ให้บริการแก่ผู้คน แต่เราอยู่ในธุรกิจของผู้คน ที่ให้บริการกาแฟ สมัยแรกๆคนที่เป็นลูกค้าของร้านสตาร์บัคมักจะมีรอยยิ้มติดอยู่ที่มุมปากเสมอ เมื่อเห็นป้ายที่หน้าร้านเขียนบอกไว้ว่า พนักงานของร้านยินดีจะปรุงกาแฟให้ลูกค้าจนกว่าลูกค้าจะพอใจ นี่เป็นสัญญาที่ให้โดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าลูกค้าจะจู้จี้มากแค่ไหนไม่ว่ากาแฟที่ยังไม่ถูกใจจะเป็นความผิดของคนดื่มหรือว่าคนชง ไม่ว่ากาแฟถ้วยนั้นจะต้องชงอีกกี่สิบครั้ง แต่บาริสต้าของสตาร์บัคก็ยินดีที่จะชงถ้วยใหม่ให้จนกว่าจะได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้า ชูนนี่เข้มงวดในเรื่องการชงกาแฟเสมอ เขาสั่งพนักงานว่าการชงกาแฟต้องชงทีละถ้วยด้วยความพิถีพิถันเพราะสตาร์บัคไม่ใช่แค่ร้านขายกาแฟ กาแฟทุกถ้วยของที่นี่จึงต้องเป็น Perfect Shot ที่ชงมาจากใจ ข้อต่อนี้เองที่เป็นคุณลักษณะที่สำคัญที่สุดของการสร้างแบรนด์ระดับโลก สิ่งนั้นก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจไม่ว่าจะเป็นการ ไว้เนื้อเชื่อใจกับคนของตนเองหรือการไว้เนื้อเชื่อใจจากลูกค้า ชูนได้บทเรียนเหล่านี้จากช่วงตั้งไข่ของการสร้างสตาร์บัค เขาพบว่าการพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อให้ลูกค้าได้รับในสิ่งที่เกินความคาดหวังของเขา แต่สุดท้ายความจริงนั้นมีอยู่ว่าการทำเช่นนั้นได้เขาต้องเริ่มจากการทำให้พนักงานของเรา รู้สึกเกินคาดเองซะก่อน สิ่งที่ชูนทำ ในช่วงแรกๆทั้งที่สตาร์บัคยังไม่ได้เป็นบริษัทมหาชน แล้วก็ยังไม่ได้มีกำไรเป็นชิ้นเป็นอัน ถือเป็นประจักษ์พยานที่ชัดแจ้งที่สุดเพราะเป็นธุรกิจที่ประกาศให้สวัสดิการรักษาพยาบาลครบชุดแก่พนักงานทุกคน รวมทั้งคนที่ทำงานพาร์ทไทม์ ด้วยความเชื่อมั่นว่าคนทำงานเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จทางธุรกิจ พนักงานทุกคนของสตาร์บัคจึงได้รับมอบสิทธิความเป็นเจ้าของร่วมกันที่ชูนเรียกมันว่าหุ้นเมล็ดกาแฟ มีคนแอบคำนวณต้นทุนที่เขาต้องจ่ายเพื่อซื้อใจคนของเขาในช่วงนั้นว่ามหาศาลมาก แต่ชูนบอกว่าสำหรับเขาแล้วนี่ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายหากแต่เป็นการลงทุน แม้แต่ตอนที่สตาร์บัคขึ้นไปนั่งแท่นครองความเป็นที่หนึ่งทางธุรกิจ ท่ามกลางการขยายสาขาอย่างไม่หยุดยั้งสตาร์บัคต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่เพราะรสชาติคุณค่าและประสบการณ์กาแฟของสตาร์บัค ได้ตกหล่นหกหายไประหว่างเส้นทางที่ผ่านมา ร้านกาแฟยอดนิยมแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่แห่งที่3รองจากบ้านและออฟฟิศ ที่เคยมีแรงดึงดูดให้ผู้คนจำนวนมากต้องแวะเวียนมาเหมือนปรัชญาเมื่อแรกก่อตั้งกิจการอีกต่อไปแล้ว ยอดขายก็ตกลงอย่างมากราคาหุ้นดิ่งลงเป็นประวัติการณ์ ปี 2008 ชูนตัดสินใจกลับมารับตำแหน่ง CEO อีกครั้งหนึ่ง หลังจากวางมือจากตำแหน่งนี้ไปตั้งแต่ปี แล้วก็สิ่งแรกที่ตัดสินใจผ่าตัดองค์กรครั้งใหญ่คือการสั่งปิดร้านสตาร์บัค 7,100 สาขาทั่วโลกเป็นเวลา 3 ชั่วโมงเต็ม เพียงเพื่อจะได้มีเวลาอบรมการชงเอสเปรสโซ่รสเลิศแก่เหล่าบาริสต้าอีกครั้งนับเป็นความกล้าหาญเป็นอย่างยิ่งมันคือการถอยไปข้างหน้า เพื่อกลับไปหารากเหง้าของตัวเองแล้วก็เปิดโอกาสให้ประชากรชาวสตาร์บัคทุกคน ได้หวนคำนึงถึงวันที่ยังเป็นเพียงร้านเล็กๆติดกระจกใสที่ใครๆก็อยากจะก้าวเข้าไปนั่งเป็นส่วนหนึ่งของคนหลายชีวิต ที่กำลังสนทนากันอย่างออกรส มีบาริสต้ากำลังชงกาแฟอย่างละเมียดละไม กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นและเสียงเพลงเบาๆคือความรื่นรมของผู้ที่อยู่ในร้าน สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือมนต์เสน่ห์ของสตาร์บัคความคิดเรื่องปิดร้านฟังดูเพี้ยนสิ้นดีในสายตาของทีมผู้บริหาร ทุกคนคัดค้านหัวชนฝาว่ามันจะเป็นผลเสียมากกว่าได้ มันเท่ากับการประกาศตัวเสียงดังว่าเรากำลังจะเจ๊งยังไงอย่างนั้นเลยเชียวละ แต่ชูนเชื่อในความรู้สึกมากกว่าเหตุผล เขายินดีที่จะเสียรายได้เพื่อสร้างคุณภาพให้เข้มข้นขึ้นแม้จะมีต้นทุนสูงขึ้นแต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับความต้องการของเขา ที่อยากให้ลูกค้าได้กาแฟที่มีรสชาติดีที่สุด นอกจากนี้เขายังใส่ใจในทุกรายละเอียดแล้วก็ ทำแม้กระทั่งการสั่งลดความสูงของเคาน์เตอร์รับออเดอร์ลงเพื่อให้บาริสต้าสามารถใกล้ชิดกับบรรดาลูกค้าได้มากขึ้นและให้ลูกค้าสามารถชมการชงกาแฟของบาริสต้าได้โดยตรง เหมือนกับที่ลูกค้าในภัตตาคารชั้นเลิศมักจะเพลิดเพลินกับการปรุงอาหารของเชฟชั้นนำ แล้วก็รู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของการชงกาแฟทุกถ้วยด้วยตัวเอง แต่ชูนก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นเพราะว่าภายในเวลา2 ปีเท่านั้นเขาก็ทำให้สตาร์บัคกลับมาพังงาดอีกครั้ง ชูนเรียกมันว่ากลยุทธ์ในการถอยไปข้างหน้า เหมือนกับชื่อหนังสือ Onward ซึ่งเขาเขียนบอกเล่าประวัติศาสตร์ของ Starbucks มันคือความลับเบื้องหลังประตูที่ปิดสนิทในห้องทำงานของ CEO เป็นเรื่องจริงที่ไม่เคยมีใครรับรู้มาก่อน ทั้งความคิดการตัดสินใจความหวาดหวั่นและความผิดพลาดทั้งหลาย วิธีถอยหลังเพื่อจะก้าวไปข้างหน้าของเขาได้รับการกล่าวขวัญว่ามันช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนที่อาจจะเคยล้มเพราะพิษเศรษฐกิจแล้วก็ไม่กล้าที่จะยืนขึ้นใหม่ให้ลองทบทวนการกลับไปหาคุณค่าที่แท้จริงอีกครั้ง อาจจะเหมือนกับที่สตาร์บัคเลือกที่จะใช้เทพธิดาไซเรนเป็นโลโก้ของพวกเขา ภาพของสตรีโฉมสครานที่มีท่อนล่างเป็นปลา ถูกประทับอยู่ข้างถ้วยทุกใบของทางร้าน และเธอก็มักจะเป็นเครื่องหมายเตือนใจในทุกยามที่ผู้คนยกถ้วยนั้นขึ้นมา จงอย่าลืมว่าแผ่นดินแห่งความอุดมสมบูรณ์นั้นมีอยู่จริง แต่มันจะรอให้ผู้เดินทางได้ค้นพบก็ต่อเมื่อพวกเขาไม่เกรงกลัวต่อท้องทะเลอันกว้างใหญ่ และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงเท่านั้นครับ ถ้ามีคนมาระยองแล้วเขาก็มักจะถามว่าแล้วระยองมีที่เที่ยวที่ไหนมั่งล่ะ ช่วงนั้นบางคนตอบไม่ได้ก็มีเพราะว่านึกออกแค่แห่งสองแห่งเท่านั้นเองนึกจริงๆนึกไม่ออกอ่ะ เพราะว่าอยู่นานเกินไปมันคุ้นกับสถานที่ มากเกินไปก็เลยตอบไม่ถูก ถ้าจะให้แนะนำเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า เราควรจะแนะนำให้เขาไปไหนมั่งอันดับแรกก็เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะ ถามถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดระยองอันดับแรกก็คือหอพระพุทธอังคีรส ที่สวนศรีเมือง พระพุทธอังคีรสนี่สร้างสมัยพระสังฆราชจวนอุทายี ชื่อเต็มๆก็คือพระพุทธอังคีรสธรรมราชาสิหิงคปฏิมาบรมโลกนาถระยองประชาราชบรมบพิตร ถือกันว่าเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของระยองนะครับ อยู่ที่ สวนศรีเมืองซึ่งเป็นสวนสาธารณะ สวนศรีเมืองแต่ก่อนนี้ชาวเมืองเขานิยมเรียกเกาะกลางตั้งอยู่กลางเมืองด้านหลังศาลากลางเดิม มีเนื้อที่ประมาณ70ไร่ เขาพัฒนาเป็นสวนสาธารณะให้ประชาชนมาพักผ่อนหย่อนใจกันนะ แห่งที่สองที่คนระยองเขาไปไหว้กันก็คือ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ตั้งอยู่ถนนหลักเมืองในเขตเทศบาลเมืองระยองเนี่ยนะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5มีลักษณะ อาคารเดิมเป็นศาลเจ้าจีน ตัวหลักเมืองเดิมตั้งอยู่หน้าศาลนะต่อมาเมื่อปี 2486 เสาหลักเมืองเกิดหักพังลงมา แล้วก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้มีความมั่นคงแข็งแรง และเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2534 สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จเป็นองค์ประธาน วางศิลาฤกษ์มณฑปหลักเมืองใหม่ ปัจจุบันเนี้ยนะครับ แล้วก็มีพิธีสมโภชเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์แต่ว่าไปไหว้ตอนไหนก็ได้ตรุษจีนสงกรานต์ปีใหม่ไปไหว้ได้ทั้งนั้นเป็นมงคลครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองระยอง อันดับ3คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอันนี้ตั้งอยู่ในวัดลุ่มมหาชัยชุมพล ถนนตากสินทางไปปากน้ำนั่น ตัวศาลเป็นอาคารทรงจตุรมุข ภายในศาลมีรูปหล่อ ของพระเจ้าตากสินมหาราชขนาดเท่าพระองค์จริงอยู่ในท่าประทับนั่งทรงเครื่องกษัตริย์นะ ใกล้ๆนั้นก็มีต้นสตือใหญ่อายุประมาณ300ปี สันนิษฐานว่าต้นสตือนี้พระเจ้าตากทรงใช้ผูกช้างทรงเมื่อครั้งเสด็จมาเมืองระยอง เพื่อรวบรวมไพร่พลก่อนที่จะนำทัพไปตีเมืองจันทบุรีเตรียมกอบกู้อิสรภาพ แล้วก็ได้ทรงออกว่าราชการโดยประทับที่โคนต้นสตือนี้ ชาวระยองเขาร่วมกันสร้างศาลแห่งนี้ขึ้นเพื่อเป็นการน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็ จัดให้มีการสมโภชเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ด้วยนะครับ ถ้าจะไปอีกที่หนึ่งก็อนุสาวรีย์สุนทรภู่อันนี้อยู่บ้านกล่ำอำเภอแกลง ห่างจากแหลมแม่พิมพ์ ประมาณ5 กิโลเมตร รอบๆบริเวณอนุสาวรีย์สุนทรภู่ก็มีรูปปั้นพระอภัยมีนางเงือกผีเสื้อสมุทร ซึ่งเป็นตัวละครเอกในเรื่องพระอภัยมณีก็จัดแสดงไว้ด้วย แต่ถ้าจะเอาใกล้ๆตัวเมืองก็นี่พระเจดีย์กลางน้ำในสัญลักษณ์ของจังหวัดระยอง เป็นสิ่งที่ชาวระยองเคารพนับถือมากอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระยองนี่ครับ อยู่สุดถนนตากสินมหาราช แยกขวาเข้าถนนสมุทรคงคา ห่างจากตัวเมืองไป2 กิโลเมตรนะครับใกล้ปากน้ำระยองเนี่ย พระเจดีย์นี่ลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆัง ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำระยอง เมื่อปี 2416 โดยพระยาศรีสมุทรโภค ชัยโชคชิตะสงครามหรือว่า เกตยมจินดา สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ของชาวเรือว่าได้เดินทางมาถึงเมืองระยองแล้ว เช่นเดียวกับการสร้างพระสมุทรเจดีย์เมืองสมุทรปราการที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าได้เดินทางใกล้จะถึงกรุงเทพมหานครแล้ว ปัจจุบันพระเจดีย์กลางน้ำนี้อยู่ในความดูแลของวัดปากน้ำนะครับวันเพ็ญเดือน12ทุกปีจะมีงานประเพณีห่มผ้าพระเจดีย์แข่งเรือยาวแล้วก็งานลอยกระทงก็จัดสืบเนื่องกันมากว่า60ปีแล้วนะครับ แล้วใครจะไหว้พระนอนก็ไปโน่นครับพระพุทธไสยญาติวัดป่าประดู อันนั้นเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนระยองเข้าไปเคารพกราบไหว้กันเยอะ วัดป่าประดู่นี่อยู่กลางตลาดเลยทีเดียวนะครับ ใกล้ๆกับเทศบันเทิงพลาซ่านั่นแหละตลาดโต้รุ่งนะครับ พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดบ้านดอนก็อยู่วัดบ้านดอนตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยองนี่ เป็นที่อนุรักษ์หนังใหญ่100 กว่าตัวอายุ200กว่าปีนะครับ เขานำมาจากจังหวัดพัทลุง ตั้งแต่ปี 2431 มีการ เก็บรักษาหนังใหญ่ ชุดที่ใช้แสดงในปัจจุบันด้วย มีอาจารย์อำนาจมณีแสง กวีเมืองระยองเป็นผู้สืบทอดการแสดงหนังใหญ่วัดบ้านดอนแล้วก็ถ่ายทอดความรู้แก่เยาวชนที่สนใจในการเล่นหนังใหญ่ แล้วนอกจากนั้นที่วัดบ้านดอนนี่ยังมีนวดแผนไทยประเภทต่างๆของกลุ่มอนุรักษ์การนวดไทยวัดบ้านดอนซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็น1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ ของตำบลเชิงเนินนะครับก็เปิดให้บริการด้วย ถ้าใครชอบของเก่าๆภาพเก่าๆไปบ้านพิพิธภัณฑ์สัตว์อุดมนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเมืองระยอง อยู่ในย่านเมืองเก่าอำเภอเมืองระยอง อยู่ตรงข้ามกับลานวัฒนธรรม ถนนยมจินดาครับ เจ้าของคนแรก พิพิธภัณฑ์นี้นะครับบ้านเก่านี่ก็คือขุนศรีอุทัยเขตหรือว่าขุนศรีโป้ง ชื่อโป้งนามสกุลสัตว์อุดม เป็นเจ้าของกิจการหลายอย่างสมัยนั้น เมื่อเวลาผ่านไปกิจการค้าขายในย่านเมืองเก่าซบเซาบ้านนี้ก็ถูกปิดทิ้งไว้ ต่อมาก็มาเปิดนะครับเปิดเก็บรวบรวมภาพประวัติศาสตร์ ของเมือง จากคนในชุมชนเก็บรวบรวมภาพได้เกือบ500ภาพภาพที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุเกือบ100 ปีนะครับ ครั้งแรกใช้ศาลเจ้าแม่ทับทิมเป็นศูนย์กลางชุมชน จัดนิทรรศการเล่าขานภาพเก่าเล่าตำนานเมืองระยอง ต่อมาคณะกรรมการอนุรักษ์และฟื้นฟูเมืองเก่าก็เลยมาขอ บ้านสัตว์อุดมที่ถูกปิดทิ้งไว้ใช้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเมืองระยองมาจนกระทั่ง ทุกวันนี้นะครับ การจัดแสดงที่ห้องโถงชั้นล่างของพิพิธภัณฑ์เขาจัดแสดงภาพถ่ายสมัยโบราณของเมืองระยอง มีเครื่องมือเครื่องใช้เอกสารหนังสือศิลปะวัตถุเก่าๆ จัดแสดงเป็นหมวดหมู่ด้านหลังบ้านก็แบ่งเป็นส่วนเวทีการแสดง ถัดออกไปส่วนที่ติดกับแม่น้ำระยองข้างหลังเนี่ยสร้างเป็นบ้านไทยจัดแสดงวิถีชีวิตของชาวระยองในอดีตแล้วก็ตั้งแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ชาวระยองในอดีตไว้เยอะนะครับ